พี่เขาเอาเข้ามาไว้อยู่กางเร่ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับเอกรสเวนสุดยอดรมมาจาหนึ่งวันหนึ่งเขาสคือวันนี้พวกเราจะไปจะมอนเรากำลังเตรียมตัวจะไปจะมอนเนาะีูน้องเลย เรามาจมวลอันอันให้น้องน้องทรายเนาะเอาจมมวลเอาจมมวลนี่ยสู้อุปกรณในการจมมวลให้หน่ดหนึ่งนี่ของทันสมัยในพลีดเอาเองเนี่ยอันนี้ก็เป็นโอเด้อาพี่น้องโตเขาเอาไปจมมวลมาพี่น้องเดี๋ยวเ่าไปถ่ายคลิปอยู่ให้พุ่นเด้ออยู่เร่พุ่นนี่ตอนนี้ฮากรอดอเร่แล้วพี่น้องคนจมมวลกำลังทยอยมาโอ้ทางนี้ก็มาตุกๆเด้อพี่น้อง อ้ยอัปเพืเขาจะมอสักเข้าให้ตั้งแต่ยืนพุ่นขึ้นขึ้นไปเนาะลองเก็ตยังท่านเฮ้ยพี่น้องก็เริ่มมาลายแล้วเนาะ น่อยตอนนี้เขาใช้มือเดียวจะมอนแล้วมือหนึ่งจับกองพี่น้อยทานประสมไครบอกให้เบิ้งวิธีเขาจะมอนดแค่จังนี้เนาะเอาอมันติ๊กติ๊กแบบนี้แหละนี่พี่น้อยโู้โหนี่เดี๋ยวกึนก็มาคิกๆเนาะผืนยิ่งก็คิกแป๊บนี้แหละเอาเข้ามาเรื่อยๆใช่ พี่น้องฮอนเดี๋ยวนี้กำลังกำลังเริ่มซักซัคอ้เลยพี่น้องเอ้ยวันยอดโ้อ้หอยคอยจะหอดเลยพี่น้องเอ้ยฮอนี่ฮ่าฮานี่พี่น้องเอ้ยอยากกินน้อก็อยากกินเนาะจกเอือโอมเด้อ เฮ้ยเฮ้ยสัมพานคุณรู้สึกยังไงบางคนมันก็กำลังพักแล้วเดี๋ยนี่ผู้สาวก็มีแต่ผู้สาวเจ้าน้องมีผู้สาวงามนะคิดหนึ่งมึงหน้าเนี่ยด้ออู้มีแต่คนเจ้าเนาะทำอะไรอุ้ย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 ดำเท่เจ้าอออันนี้ก็คนนั้นส่งน้ำเนาะไอ้นั่นก็ยังโสดอยู่เด้อไปสนใจที่ตู้ได้ มาลินเนาะเราไม่ผัวแล้วเจ้าหน่อยพัวเราจะมื้ออะไรนี่ไอ้รมเอออันนี้ก็เสียบน้ำเนาะเหาก็สกินแล้วพี่น้องไอ้เดี๋ยวนี้เหาก็ทั้งเมื่อยทั้งร้อนเนาะห่าวาโคตรเลยพี่น้องเลยอันนี้ก็เหาก็จะมอลสุดมุกเลยหาก็พักไหนึ่งจักหน่อยไปจะมอลต่อพี่น้องเอาจะมอลสักให้หมดหนึ่งนหนึ่งกระน่าละก่อนนั่งพักตุพรกเนาะ นี่เจอนันคำเดี๋นั่งพักมันห่อนเนาะนั่งพักเดี๋ยวนี้เขาเอาเข้ามาไว้อยู่กลางเรนาะนี่เขาใส่เข้าเข้านี่นี่เอ้ยคำเนี่เบิ้งนั่งเอียกได้ไงเลยเอาก็เริ่มซักเข้าต่อแล้วเนาะโอ้พี่น้องอยู่อยู่ให้อยู่เรคือเก่าพี่น้อง ขวบออออโอ้ตอนนี้เัาบินมาด้อพี่น้องอ๋อมาเห็นปุกาะปุ oh, no. oh, Sa o, <c ười> mm. ๊บกุ้งเศรษฐพี่น้องเขากับพักอยีเนาะเมื่ออะไรพี่น้อง โยโย่พี่น้องเดี๋ยวนี่เขาก็พักแล้วเนาะอ่อไกลไกลสเลวแล้วนะพี่น้องข้ามีคาส้มนำน้ำเลือกค้อยพี่พี่น้องเอ้ยไกลไกลสเลลแล้วพี่น้องเอ้ยล้อปลาเราเราตัวนี้เราอยู่ลำเขาบ่มีคาส้มน้ำน้่เลือกค้อยเลยนะล้อปลานี่หรอส้มนำอยู่ลำเขาอยู่ลำเขาบ่มีคาส้มน้ำน้ำที่บ่เลือกค้อยบึงท่านี่ก็คิดยากเที่ยวม่ ก่นนะฮะทานผูสชมสำหรับคลิปนี้ก็เซร่าทานผูสชมเป็นเพียงเท่านี้เจ้าหน่อยอ่นเ่าสักคอก็จะแล้วเดยทียังม่เลียวเธอว่ะเลือกถ่ายไปถ่ายมันยังก็มันก็คือเก่น่ะถ่ายไปแล้วก็ถ่ายเอาหน่อยเอาฝากก็ไลค์ก็แชร์ให้ได้สกูจอกันขป้นมา